พันหนึ่งเลยบ่พ่อ
เออได้พันหนึ่งเลยเออ เออ
โอ้
เออ ดีใจแฮงครับพี่ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ ตาม พ่อโง้น เลขเข้าตรงๆสองโตครับ เอฟ ซี ครับสองเจ็ดบนแม่นๆเลยครับ เอฟ ซี ครับผม ของพ่อโง้นนะครับเออ เอฟ ซี ครับผม เมื่อนี้มาติดตามให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผู้ใดมีโชคลาภกับพ่อโง้นก็จะลืมขึ้นหอดขึ้นถึงพ่อโง้นครับ เอฟ ซี ครับผมทางทีมงานก็ติดตามให้แล้วนะครับเนาะ เพราะว่าเขาตรงคักตรงนี้นะครับมีเลขแค่หางเดียวครับคือเจ็ดห้าสองครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าแล้วก็ตัดสองตัวพ้นตัดให้แค่สองตัวแค่นั้นคือเจ็ดสอง อ่าแล้วก็สองเจ็ดนะครับสองห้าห้าสองอันนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมพ้นตัดให้แค่สองตัวเจ็ดห้าสองสามตัวนะครับเนาะ ตัดสองตัวก็มีอ่า ห้าสองแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสองสองห้าเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมเออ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  เอาเอาเอาครับ เอฟ ซี ครับผมเนี่ยเออเออ
เออ
เออเออ
โอ้งวดที่ผ่านมา
โอ้ เออ
เออ
อืมเออ เออเออเน้นโอ้เพิ่นปิดไว้สองเจ็ดกับห้าสองว่าท่านเพิ่นว่า
โอ้
เออเพิ่นก็เล่นนั่นเอาจับไว้จับไว้จับให้ เอฟ ซี ไว้อืม
เจ็ดห้าสอง
อืม เออเจ็ดห้าสองตัวเดียว
เออ งวดที่ผ่านมา
เออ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 นั่นเห็นบ่ครับเอฟ
อ่ะ
ซี ครับผมเพิ่นดีใจแฮงโอ้สามตัวโอ้
หือ
โอ้สองสองเจ็ดว่าท่านว่าสามตัว
ว้าย
เออโอ
เออ้
แม่นอีหลีอ่ะ
เออ
โอ้ เออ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 แม่นแม่นแม่น
เออ
เออโอ้ครับอีซีครับผม
โอ
เออ้ เสียดายแห้งสั่นแปดเป็น
เออ
เออแปดเออ
เออ
เออสามตัวว่าท่านว่าคุณอ่ะโอ
อืม้
อืม
อืม
เออ
ได้สองสองเจ็ดเลย
เออ
โอ
แปดสอ้ง อืม
สองสองเจ็ดไหม
เออแปดหาก็ได้ว่าท่าน
ฮะ
เออเพิ่นอันเจ็ดขึ้นแต้มหนึ่งเป็นแปดว่าท่านว่าเออ
โอ
นั่น้ เออเพิ่นปิดไว้เพิ่นเปิดนั่นเออเออเออโอ้ใช่อย่างนี้เออ
เออ อืม
โอ้นะเออ เออกันเออโอ้เพิ่นปิดทางหลังว่าท่าน
เออ
เออโอ้ เออคักคักนี่แน่ว่าท่านว่า
ยก ยกมือจังไดก็พอว่าหันยกมือไหม
เออ เออ
ยกมือบ่
เออ
ยกมือจังไดก็
อืม เออเออยกมือขึ้นสองเจ็ดเออยกมือขึ้นเออนั่น
เออ
เออนั่นเห็นบ่ยกมือขึ้นตอนนั้นก็สองเจ็ดเด้เพิ่นว่า
เออ
เออเฮเทโยเทโยฮะ เออเออเออโอ้
เออ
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 ดีใจหลายสองเจ็ดเพิ่นว่าเออ
ดีใจไรพี่น้อง
เออตอนนั้นเพิ่น
เออ
เออ
ช่วงงานสงกรานต์คนมาหลายเนาะ
เออเออ
อืม
เออโอ้เป็นแปดหาว่าซั่นเออได้อยู่ซั่นว่าเออ
อืม
เออเพิ่นเพิ่นเอาเจ็ดเป็นแปดซั่นเพิ่นเลยได้สองตัวแปดหาพร้อม
ขึ้นพร้อม
เออโอ้
โอ้ได้ทั้งหมดทั้งล่าง
เออเออเออ
เออ
เออเออโอ้ เจ๋ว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 เออเออพูดนะ
อืม
เออ
เออ เออ เออ
โอ
เออนั่นยกมือขึ้นให้เพิ่นเพิ่นเห็นนะครับเนาะ
้ เออ
เออโอเคเลยว่าสั่นตอนนั้นนะครับเด้อเพิ่นเฮียวเซโยเซโยอยู่
โอ้ เออ
เห็นน้ำกันอยู่เนาะครับเนาะ
โอ้
สำหรับมื้อนี้ก็เลยมาตาม
เออ
เออเออ เออ โอ้เนาะเออ
เออ
เออ เออเออโอ้นะครับมันมันก็มีสองสองเกตของเพิ่นอยู่แล้วนะเออ
<laughs> เออ อ่า
ตัดหาออกเป็นสองสองเกตอยู่แล้วอืมอืม
อื ม
นะ เออโอ้
อ่า โอ
เออ้ เออเออ
อ่า
เออเออ เอาให้เบิ่งกับปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ก็แม่นเบิดเออเออเป็นฮอดสามตัว
อ่า อ่า
อ่าสองสองเกต นี่ก็นี่นี่นี่
อ่า
นี่ เออ โอ้อืม
เออ
เป็นฮอดสามตัวพุ่นนะครับ เอฟ ซี ครับผมอืม้
โอ
อืม
บนพร้อม
เออบนพร้อมล่างพร้อม
อ่า อืม
อ่าพิจว่าเป็นบนเป็นล่างว่าซั่นว่า
อ่า
อืมอ่าอันนี้เอา เอาแปลออกจากการท่าทางเพิ่นบอกมาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
อืม อ่ะ
บัดนี้ เออ เออ โอ้ยังบ่ฝันครับ เอฟ ซี ครับผม
เออ
เออโอ้ยังวันฝันอยู่
เอออืม
เออ โอ้โอ้ต้องให้เป็นวันพระว่าซั่น
บ่
เออ
ที่เขียนยังไง
คือเขียนสามศูนย์ โอ้ว่าวันพระวันพระ
เห็นบ่
โอ้บ่บ่ทันได้ฝันเออเออบ่ทันได้ฝันว่าซั่นว่า เออเออให้นอนฝันก่อน
โอ
วันพระ เออ้ เออ
เพิ่งต้องวดเอง
เออ เออ
โอ้
เออ
ยังไม่ได้สวดมนต์อยู่
เออ เออยังพันสวดมนต์บ่ทันได้นั่นท่านว่าอืม้
โอ
กดรอไว้ครับ เอฟ ซี ครับอืม
อ่า
ว่าพงวนเพิ่นกะเออโอ้เออเออโอ้ เพิ่นไปทำบุญมา
อ่า
อันทำบุญมาเพิ่นก็เลยอันนั่นนะครับเนาะอืมเห็นว่าเออ เออ ฤาษีเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ฤาษี ตัวเดียว อืมเนี่ย อืม อืม โอ้โอ้เพิ่นเบิ่งในซองท่านว่า
อืม
เพิ่นเบิ่งในซองได้ตัวเดียวคือสองเจ็ดเออ อืมเออ โอ้อืม อืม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 เพิ่นเบิ่งตัวเดียวเลยสองเจ็ดว่าซั่น เนาะโอ้ อืม โอ้อืม อืม ตัวนี้แหละว่าซั่นว่าอืมอืมเออ้
โอ เพิ่นก็เข้ากันพอดีครับเพิ่น
เอา เออ เพิ่นเพิ่นหาแนวเขียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาแนวเขียนให้
เยอะเยอะเอาพี่น้องเนาะรอติดตามนะกันรอติดตามด้วยกัน
บอกว่าพ่อไว้เฮ็ดคลิปอยู่ อืม นะ โอ้ โอ้ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ โอ้
อืม
เอาสดๆเลยจ้ะนี่
เออ อืม โอ้สองเจ็ดสองร้อย
โอ้
คูณสองร้อย โอ้โอ้
ว้าโถ
โอ้
ป้าโทป้าโท
โอ้ โอ้ผลได้คักได้เนี้ยนะครับอยู่ที่ครับผม เออ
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 อืม
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
<laughs>
คนคนคุณเพิ่นได้หลาย เอฟ ซี
ที่
เออ
เพิ่นไปบอกอ่ะ
เออ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งในช่อง
โอ้
เพิ่นได้หลายเออ เออ
โอ
เออ้โอ้ไปบอกเขาเจ้า
โอ้โอ้ ไปบอกเพิ่นติ้
โอ เพิ่นขี่จักรยานไปบอก
เออ
คนที่บ้านได้สองร้อยคูณสองร้อย
โอ้
ว้าตัว
สองเจ็ดนี่
เออ เออเออ โอ้เพิ่นให้พันหนึ่งเออ
ป้าโทษ
เอฟ ซีให้เพิ่นพันหนึ่งเอ
ป้าโทษป้าโทษ
อเจ้าเจ้าเจ้าอืม
ค่าปั่นจักรยานไปบอกอ่ะ
เออเออ
ได้พันหนึ่งเลยบ่พอ
เออได้พันหนึ่งเลยเออ เออ
โอ้
เออ ดีใจแห้งครับ
<laughs>
เอฟ ซีครับผม
อ่าเพิ่นได้พันหนึ่งพี่น้อง
เออเออโอ้นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผมเออเป็นผู้หญิง
โอ้
ซื้อนั่นน่ะเออเออ
อืม
เออ
ได้โชคนำพอเพิ่นติ
เออ
โอ
โอ้
้
เพิ่นเพิ่นเห็นน่ะเออเพิ่นเห็นเทโยเทโยขึ้นน่ะ
<laughs>
อ้าวครับ เอฟ ซี ครับผมเออ
เอา
เออเออเอานี่ครับ เอฟ ซี ครับผมเมื่อเออนี่นี่ละเมื่อนั้นเนาะก็ประเทศทันทีแล้วครับเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อ่า อืมโอ้
อื ม
เออ
อ่ะ
เออ เอาเออ เออ
อื
เออ
ม
เออเออโอเคนะครับเนาะเพิ่นถือว่า
เอา
เอฟ ซี เพิ่นได้เอา
กดรอกดติดตามไว้
ครับผมกดรอกดติดตามไว้คืออ่าพ่อโง้นนะครับเนาะเพิ่นก็ให้จังซี่มาแต่ว่าก็มีให้เพิ่นอยู่ครับเออเออ
อ่า เออเออ
เออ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 เอา
เออ
ครับเออโอ้ โอ้ ไม่เป็นไรดีนะครับนะ
อืม
อืมเออ เออเออเออ เออครับ โอ้
<laughs> มีหนวดดิ
เออมีเข้า เออมีเข้าเป็นได้น้ำ
โอ้เขาเจ้าได้ร่ำ
อ่า เขาเจ้าได้น้ำอืม
เขาเจ้าให้ให้พันหนึ่งคุณเตี้ย
เขาเจ้าเลยให้พันหนึ่งเออโอ้
ป้าโตโอ้
น่าดีดีใจ
เออ เอากดรอกดติดตามไว้สำหรับพ่อโง้นพี่น้อง
เออ ครับผมเออครับผมสำหรับพ่อโง้นวัดติดตามให้นะครับเนาะ
เพิ่นไปฝันก่อนแม่นบ่ท่าน
เออเพิ่นฝันก่อน
เออ
เพิ่นบ่ทันได้ฝันอยู่อืม
เพิ่นฝันก่อน
เออ เออ
อ่ะ
ลูกไส้
อ่า
ถามผู้ใดลูกไส้
อ่าอ่า
โอ้โอ้
อืม
เออ
เอารอติดตามตั้งแต่เพียงเด้อ สำหรับข้อมูลเด้อพี่น้องเนาะให้คนฝันกัน
เออเอา
กดไลค์กดแชร์ไว้ครับผมเนาะ
ครับผมอ่ากับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ะ
อืม
อืมยัง
อ่าฝันก่อนให้ฝันก่อน
โอเค ฝันก่อนฝันก่อนยังบ่อนฝันอยู่
ครับผมเนาะ
โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวให้ไปนั่งเอาคักๆก่อนมาสั่นว่า
โอ้
อืมนี่เอออยู่นี่นะ
เนาะกดรอไว้ครับผมสำหรับทางพ่อโง้นครับผมเนาะ
อืมอืม อืมเออ
เดี๋ยวงวดที่ผ่านมา
ภูมิผีหน้าอยู่นี่ละคนว่าให้เป็นแม่นว่าสั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับผม เออ เอาก็ขอบบุญขอบคุณพ่อโง้นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาลงเพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม
เออ เออ